ว่าพี่พรเพิ่งเปิดร้านใหม่ใช่ไหมคะ
เพิ่งเปิดได้หกเดือนค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อน่านน้ำอาจจะสับสนหน่อยเพราะว่ามีแม่น้ำน่านแล้วก็น่านน้ำ
ค่ะ แต่แรกเลย Songkwae menaamnaan น่านน้ำ
Songkwae ค่ะ
ค่ะไม่สับสนนะคะ
เราไม่สับสนแต่ฝรั่งสับสน
อ๋ออ๋อชื่อ
เพราะบางทีจองจองไปที่แม่น้ำนะไอ้จองที่น่านน้ำแต่ไปกินที่แม่น้ำน่านไอ้คนเจ้าไอ้ไอ้ไอ้พนักงานที่น่านน้ำก็หลงดีใจว่านี่มีแขกจองที่ไหนได้เขาไปกินแม่น้ำน่าน
ค่ะ อ๋อตรงนั้น
มันเลยมีปัญหาแต่ก็
ค่ะ
คงคงอีกหน่อยคงจะชินนะนะ
ค่ะ
ช้างเนี่ยมันเป็นอะไรซึ่งเกี่ยวกับเมืองไทยแล้วพอดีเออมันเป็นอะไรง่ายๆไงไงที่ว่าที่ที่จะมาเป็นสัญลักษณ์แล้วพอดีมีกันสามคนพ่อแม่ลูกเออก็เลยคิดว่าเออจะเอารูปอะไรดีมาเป็นสัญลักษณ์ก็เลยคิดว่าเอาช้างเนี่ยง่ายดีแล้วพอดีคนที่ออกโลโก้ให้เขาก็ออกโลโก้ในรูปช้างให้เราได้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 ทั้งสามร้านได้ที่ match กันมาก
พี่พรมีธุรกิจเยอะเลยนะคะคิดว่าตัวเองนี่เป็นสาวธุรกิจไหมคะ
คงไม่ใช่อ่ะนะ
ค่ะทำไมถึงไม่ใช่
เพราะสาวธุรกิจจริงๆมันคงต้องอยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์หรือว่าหน้าบัญชีหรือว่าเอ่อเอ่อจะต้องหมกมุ่นอยู่คงคงไม่ใช่เพราะว่าพี่เป็นเป็นคนที่ relax มากเลยไอ้โดยเฉพาะธุรกิจอย่างนี้เนี่ยพี่ว่ามันมันมันไม่ถึงขนาดเราจะต้องมานั่งหน้าคอมพิวเตอร์เช็คบัญชีหรืออะไรๆคงคงไม่ถึงขั้นนั้นอย่าเรียกพี่ว่านักธุรกิจพี่เอาเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ และนักบริหารนะคะ
เอาว่าแม่ค้าดีกว่า
เหรอ
ผมว่าแม่ค้าธรรมดาธรรมดา
หนูว่าน่าจะน่าจะเป็นมากกว่าแม่แม่เอ่อแม่ค้าเพราะว่า
ก็ก็
เพราะอย่างน้อยพี่ยังรู้ว่าวิธีบริหารธุรกิจประสเอ่อประสบความสำเร็จได้ยังไงและไม่งั้นก็คงจะไม่เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพี่มีถึงสามร้านด้วยกันใน amsterdam
คือเรามีผู้ช่วยที่ดีด้วยไง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามตัวพี่เองพี่คงพี่คงได้แค่ครึ่งทางและอีกครึ่งทางก็คงผู้ช่วยเราใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเอ่อพี่ขอเป็นแม่ค้าดีกว่านะ
ค่ะ ค่ะ และประสานงานด้วยกันด้วยดี่
อาอย่างนั้นดีกว่าเพราะว่า
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ถ้าคนธุรกิจจริงๆนี่ถ้าเราไปอ่านพวกที่เขาเป็นนักธุรกิจจริงเขาคงไม่ใช่อย่างพี่เลยเขาเขามีความสามารถมาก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 จน
ค่ะ อ๋อ
อ่ะหนูว่าไหมล่ะ
หนูไม่ไม่ใช่หนูว่าพี่เป็นคนที่เก่งแล้วก็
<laughs> คือ
เอ่อเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้คนอื่นๆได้เห็น
พี่พี่ว่านะหนูอย่างที่พูดพูดแล้วพูดอีกนั่นแหละพี่ว่าความเก่งนี่มันก็มีส่วนหนึ่งแต่ถ้าเราไม่ซื่อตรงกับกับไม่ว่าทั้งคนทั้งบุคลากรของเรา
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าของเราแม้กระทั่งตัวเราเองพี่ว่าคนคนนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จพี่ว่าการซื่อซื่อสัตย์กับการซื่อตรงแล้วอย่างที่บอกจิตใต้สำนึกที่ดีนี่พี่ว่ามันเป็นอะไรซึ่งเราไม่ต้องไปพูดถึงมันมันควบคุมทุกอย่างคือมันมันแน่นอน
อืม ควบคุมทุกอย่างเลย ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมอย่างน้อยอย่างลูกลูกน้องหนูก็ต้องอยู่กับหนูนานละเพราะหนู
อื
หนูอยู่เขาอยู่กับหนูสบายใจเขาอยู่กับหนูดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรอะไรอย่างอย่างในครัวเนี่ยเออแล้วถ้าเราไม่เปลี่ยนพ่อครัวบ่อยๆหรืออะไรบ่อยๆรสชาติอาหารมันก็เหมือนเดิมทีนี้แขกมันก็คือมันเริ่มตั้งแต่ศูนย์มันก็จะไปเรื่อยๆอย่างนี้เดี๋ยว
ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ก็ ก็ เอ่อ ว่าโชคดีด้วยใช่ไหมคะ?
ก็ความโชคดีมันก็ต้องอยู่ที่ความคิดด้วยนะหนูไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าโอ้เราโชคดีแล้วเราเราจะเออหรือจะทำอย่างนี้มันต้องโชคดีมันไม่ใช่คือในความโชคดีเราก็เอาความโชคดีตรงนั้นเอามาใช้ไงหนูอย่างเช่นเอาสมองเรามาใช้ในในในจังหวะที่เรามีความโชคดีว่าตอนนี้เราได้ลูกน้องดีมาเนี่ยเราจะทำยังไงเขาอยู่กับเราถูกไหมหนู
ค่ะ ไม่ทำอะไรเลยอ๋อนั่นไม่ได้ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
นี่มันมันก็จะต้องเป็น step by step
อ๋อ
ถ้าเราบอกอุ้ยเราโชคดีเรามีลูกน้องดีเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันหรอกยังไงมันก็อยู่เราไม่ใช่
ค่ะ ไม่ ก็ต้องมีสิ่งอะไรที่ตอบแทนให้เขา และดึงดูดให้เขาทำงานอยู่กับพี่
ใช่นี่ไงพี่ นี่ไงพี่ก็ถึงพูดไงว่า
ค่ะ
ทุกอย่างมันต้องมีขั้นตอน
ค่ะ พี่พร เอ่อ ถ้าจะให้หนูทายนะ แต่หนูไม่กล้าถามว่าพี่อายุเท่าไร
เอ่ออายุใช่ไหม
<laughs>
ห้าสิบสองห้าสิบสามแล้ว
แต่ทำยังไงคะถึงได้สวยจังเลยอะ
อืมโอ
เห็น เห็นเห็นทุกครั้งงานไหนก็สวย
้ ก็เพราะเป็นเป็นหนึ่งพี่เป็นคนรักสวยรักงาม
อ๋อ
<laughs> หนูก็เหมือนกัน
<laughs>
คือเคล็ดลับง่ายๆเลยจริงๆแล้วพี่ว่าพี่ว่าอย่าเครียดและพี่เป็นคนสนุก
ค่ะ อา ค่ะ ส
พี่เป็นคนที่ไม่ใช่ว่าเออวันนี้พี่โกรธใครแล้วห้าเดือนที่ห้าเดือนต่อมาพี่ก็ยังโกรธคนนั้นพี่ไม่นะ
ลืมไปเลย
แต่เป็นอาจจะเป็นคนขี้โมโหแบบปั๊ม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 อย่างลูกด่าลูกน้องคือเป็นคนที่จะไม่เก็บข้างในไง
ค่ะ อ๋อ เปิดเผย
อย่างเช่นพี่ไม่พอใจพี่ก็จะพูดพูดแล้วพี่ก็จบ
ค่ะ จบไปเลย อา ก็ง่ายดีค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงถึงบอกว่าไอ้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 ความความสวยความอะไรต่างๆที่ทุกคนมีมันมีได้หมดแต่บางคนเขาเขาจะปฏิเสธตัวเอง
อา อื มค่ะ ค่ะ
พี่ว่าทุกคนสวยหมดแหละ
อา ก็
นะ
คนสวยอยู่ที่คนรักค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้ตอนนี้พอดีเราเป็นคนช่างแต่งตัวเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยปล่อยให้ตัวเองดูดูไม่ดีอ่ะ
อา <chuckles> ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยก็เลยคนที่เออพี่ดูดีจังเลยนะอะไรนะจริงๆแล้วมันอยู่ที่เรารักเราเราดูแลตัวเราเองด้วยแต่พี่ว่าสำคัญที่สุดอ่ะคือข้างในของเราอ่ะคือพี่เป็นคนไม่เครียดเอาเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เป็นคนไม่เครียด
ค่ะ ค่ะ มันก็เลยออกมาตรงใบหน้าเราด้วย
คือเอออย่างอย่างแม้กระทั่งดูหนังพี่ยังไม่เลือกดูหนังหนังหนังผี
อ๋อ
หรือหนังที่มันน่ากลัวพี่จะดูหนังแต่หนังตลก
อ๋อ ค่ะ
เออมันก็เลยทุกอย่างโชคดีอย่างพบแต่เด็กๆด้วยหนู
อ๋อ ก็เลย
ใช่ไหมคะ
ไม่ค่อยเครียดเท่าไร ค่ะ
จริงๆว่าถามว่ามีสามล้านเครียดไหมพี่ไม่ปล่อยให้มันเครียดอ่ะเพราะว่าพี่ถือว่าถ้ามันขายไม่ได้ก็คือขายไม่ได้
ค่ะ ค่ะ เราไปควบคุมอะไรไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่พี่บริหารได้
ค่ะ
จัดการได้ตรงนั้นพี่ก็ควบคุมตรงจุดนั้น
ใช่
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่พร
ก็ขอบคุณหนูมากที่แหมให้โอกาส
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะ
ได้ได้ได้พูด
<chuckles> ได้รู้จักกันจริง
เออ
ๆ
ได้พูด <laughs> ใช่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 
ดีๆ สักทีนะคะ ค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จต่อ ๆ ไปนะคะ
ขอบคุณมากหนูเหมือนกันโอเคเจียบแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับไอเดียนะคะในการทำธุรกิจในต่างแดนเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะในคราวหน้าสวัสดีค่ะ